สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บ้านชวนชมพาเพื่อนๆมาดูการทำเพชรบ้านนารากตะขาบนะครับเนาะการที่จะทำได้ไม้เพชรบ้านนาที่เป็นรากตะขาบแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะมันก็มาเกิดจากเราไปตัดรากตะขาบตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับเราเพาะเมล็ดมานะครับเราก็มาตัดตะขาบนะครับตัดตะขาบเสร็จนะครับพอเป็นรากตะขาบนี่นะครับเพื่อนเราก็มาคัดรากนะครับตัวนี้คัดรากแบบนี้นะครับคัดรากแล้วก็ไงต่อครับเพื่อนๆคัดรากเสร็จเราก็ไปลงปลูกครับลงปลูกนะครับนี่ลงปลูกไว้แบบนี้ครับเพื่อน นี่ลงปลูกไว้แบบนี้นะครับรอไปอีกประมาณ3เดือนนะครับ3เดือนตัวนี้เพื่อนๆก็จะได้เหมือนต้นที่เห็นที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับเป็นไม้รากตะขาบที่สวนเราทำไว้นะครับเพื่อนเนาะตัวนี้ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจก็แคปได้เลยนะครับใครที่สนใจที่เป็นไม้รากตะขาบแบบนี้นะครับเพื่อนต้นละ140 บาทนะครับ140 บาทเมนครบนะครับเมนส่วนมากผมจะเน้นเมนเป็นเมนกลางไว้ยาวๆไว้นะครับเนาะส่วนด้านข้างแบบนี้นะครับเพื่อนโอ้แป๊บเดียวก็โตนะครับเพราะว่าเพชรบ้านนานะครับพอโตมานะครับฟอร์มน้องจะเซตเองขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆใครที่ชอบเพชรบ้านนานะครับกดติดตามสวนเราไว้ได้เลยนะครับมีเพชรบ้านนาแบบนี้เยอะแยะนะครับเนาะเยอะแยะหรือใครที่อยากได้ไปช่วยผมไปช่วยปลูกแบบนี้ผมคัดรากไว้ให้แล้วนะครับ140 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆเลยนะครับเนาะพร้อมที่จะขึ้นกระถาง10นะครับพร้อมที่จะขึ้นกระถาง10แบบนี้นะครับเพื่อนๆคัดรากไว้แล้วนะครับเป็นรากตะขาบนะครับเป็นรากตะขาบเนาะ พอผ่านไปอีก4เดือนเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้ นะครับ ได้แบบนี้นะครับ4เดือน5เดือนนะครับเราก็จะมายกระดับขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นกิ่งสวยๆแบบนี้อันนี้นะครับทิ้งไว้ไป ต้นนี้นะครับต้นนี้จะทิ้งไว้อยู่ที่2ปีนะครับเนาะต้นนี้ทิ้งไว้อยู่ที่ปี8เดือนนะครับเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้เลยครับนี่คือการทำเพชรบ้านนาที่เป็นรากตะขาบนะครับเนาะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับต้นละ140นะครับก็จะเน้นเมนหลักเป็นแบบนี้นะครับเน้นรากไว้ก่อนนะครับเพื่อนเนาะรากต้องสวยไว้ก่อนอย่างต้นนี้ครับเมนเด่นชัดนะครับเมนเด่นชัดเมนใหญ่นะครับนี่140 บาทรวมจัดส่งให้ครับรากตะขาบแบบนี้แล้วเพื่อนๆนะครับเนาะครับต้นนี้โอ้โหมีแต่เมนเลยนะครับเพื่อนๆใครที่อยากได้แต่รากนี่คือรอบนะครับรากทำไว้รอบแล้วก็ นะครับแล้วผมคัดไว้ให้แล้วนะครับใครที่อยากจะเอาไปช่วยปลูกก็จัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับแบบนี้นะครับเนาะ140 บาทรวมจัดส่งให้นะครับเนาะตัวนี้ใครที่สนใจก็แคปมาได้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเพชรบ้านนาที่จะทำรากตะขาบแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนเนาะค่อนข้างหายากนะครับส่วนมากก็เพื่อนอันนี้เป็นเพชรบ้านนาสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับคุณขาเนาะ นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าถ้าเกิดเราทำรากตะขาบแบบนี้แล้วนี่คือไซส์2ปีนะครับไซส์2ปีเนาะถัดไปครับด้านหลังนู่นนะครับด้านหลังนี่คืออันนี้จะเป็นไซส์3ปีนะครับ3ปีนะครับเป็นรากตะขาบแบบนี้เลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะไปดูถ้าเกิดเพื่อนๆเลี้ยงไปนานๆแล้วก็ไซส์มันใหญ่ขึ้นมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับเพื่อนๆพอเราเลี้ยงไปนะครับนี่ตัวนี้จะอยู่ที่4 ปีเกือบ5 ปีนะครับเนาะรากตะขาบที่เราทำเมื่อกี้จากต้นเล็กๆต้นละ140 บาทนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นหลักพันหลายพันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะแบบนี้เลยนะครับนี่คือเพชรบ้านนานะครับจากสวนเรานะครับเนาะหรือใครที่อยากจะเลี้ยงเป็นแบบธรรมชาตินะครับพอน้องโตมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับพวกนี้จะ4 ปี 5 ปีทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับค่อยๆเลี้ยงไปนะครับเพื่อนๆเนาะใครที่แบบชอบก็ไม่อยากจะซื้อไม้ใหญ่ที่แพงไปเลยก็ซื้อต้นเล็กใจที่ผมบอกก็ได้นะครับ140 บาทเริ่มจัดส่งให้นะครับรากตะขาบก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะตรงนี้ นะครับเพชรบ้านนานี่ทำได้หลายทรงหลายแบบนะครับเนาะอย่างที่ผมปลูกไว้นะครับเพื่อนนี่จะเป็นทรงรากธรรมชาติส่วนใหญ่เพชรบ้านนาเขาจะทำราก ธรรมชาติกันนะครับไม่ค่อยทำรากตะขาบกันเพราะว่าเพชรบ้านนามันจะโตช้านะครับโตช้าแล้วก็พอทำรากตะขาบบางทีพอทำออกมารากไม่ครบบ้างรากไม่รอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครทำกันครับแต่เพชรบ้านนานี่คือไม้เศรษฐกิจนะครับเพื่อนคือไม้เศรษฐกิจนะครับยิ่งโตยิ่งแพงนะครับยิ่งโตยิ่งแพงแล้วก็ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งให้ฟอร์มดีนะครับเพื่อนเนาะตัวนี้นะครับไม้ทิ้งใบนะครับฝนมานะครับผมรีวิวอยู่ที่ปักใต้นะครับบ้านชวนชมสวนเราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับฝนวันนี้อากาศดีเลยนะครับเพื่อนเนาะตัวนี้นะครับก็นี่นะครับถ้าเกิดเป็นทรงแท่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน แบบนี้เลยนะครับนี่คือเพชรบ้านนานะฝั่งนี้จะเป็นราชินีพันดอกนะคุณยายเป็นราชินีพันดอก นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อน นะครับ เนาะแบบนี้นะครับเนาะ ใบเหลืองนะครับที่ใบเหลืองนี้พอเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้จะเป็นนะครับพอใบเหลืองเสร็จเนาะน้องจะทิ้งใบนะครับแล้วน้องจะออกดอกนะครับอันนี้เพื่อนจะเป็นกรุงเก่านะครับเพื่อน กรุงเก่านะครับก็คือเป็นเพชรบรรณากลายนั่นแหละครับเพื่อนเนาะใบเหลืองนะครับเพื่อนไม่ต้องกังวลครับเอาน้ำฉีดฉีดแป๊บนึงนะครับแล้วก็ที่น้องใบหล่นนะครับน้องจะแทงช่อดอกแบบนี้ นะครับแทงช่อดอกนี่นะครับนี่คือกรุงเก่านะครับเพื่อนเนาะต้น เอาใบเหลืองออกนิดนึงนะครับเพื่อนก็จะเห็นเป็นช่อดอกออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนสำหรับเพราะว่าฝนมานะครับฝนหยุดน้องก็ต้องทิ้งใบเป็นเรื่องปกติ นะครับไม่ต้องกังวลไปสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงชวนชมนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนเนาะเพชรบ้านนาหลายๆต้นหลายๆแบบหลายๆสไตล์อันนี้จะเป็นเพชรบ้านนาที่เป็นกิ่งตอนนะครับสวยงามครับเพื่อน กิ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำกิ่งนะครับให้น้องทำให้รากน้องเดินก่อนเดี๋ยวผมจะทำกิ่งให้มัน สวยๆให้มันได้ฟอร์มนะครับอย่างต้นนี้ก็เป็นเพชรบ้านนาสวยงามนะครับเพื่อนเป็นกิ่งตอนนะครับเนาะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ140 บาทเพื่อนๆได้อะไรไปบ้างเพื่อนๆหนึ่งไม่ต้องทำ นะครับไม่ต้องไปเสียเวลานะครับไม่ต้องไปเสียเวลาตัวนี้นะครับกว่าจะได้เป็นไม้แบบนี้มาใช้เวลา 7-8 เดือนนะครับเพื่อนกว่าจะได้เป็นรากตะขาบแบบนี้นะครับแล้วก็ได้มาคัดรากแบบนี้ 7-8 เดือนนะครับเนาะส่วนจริงคุณการเน้นเมนหลักไว้ก่อนนะครับเน้นเมนใหญ่ไว้ก่อนส่วนด้านข้างนี้มันจะออกมาเองเห็นไหมครับมันเป็นตุ่มตะเมาะเตะแมะขึ้นมานะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกังวลครับพอโตไปนะครับกิ่งน้องก็จะมาครบเอง นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนเนาะแต่รากนี่เพื่อนๆต้องเน้นไว้ก่อนนะครับนี่รากให้มันรอบไปก่อนนะครับเพื่อนๆถึงจะได้รากตะขาบเหมือนกับต้นที่ผมโชว์มาเมื่อกี้นะครับเพื่อนแบบนี้นะครับเนาะ140 บาทครับใครที่สนใจแบบนี้นะครับทักมาได้เลยนะคุณค้าถ้าเกิด ดูคลิปผมหลังจากนี้เป็นเดือนนะครับพวกนี้จะไม่มีแล้วนะครับคุณลูกค้าพวกนี้จะไม่มีแล้วเพราะว่าผมก็จะไปลงปลูกแล้วก็เพื่อจะไปขึ้นกระถางใหม่แล้วก็จะเป็น up size เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเพื่อนเนาะสำหรับตัวนี้เพื่อนๆที่ดูคลิปผมตอนนี้ถ้าเกิดอยากได้ก็แคปเข้ามาได้เลยครับ140 บาทนะครับเนาะถ้าเกิดรับหลายต้นนะครับจะฟรีอันนี้140 บาทรวมจัดส่งให้นะครับถ้ารับหลายต้นเดี๋ยวคุยกันครับคุยกันเนาะนะครับคุยกันว่าอยากได้แบบไหนก็ เดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับแต่สวยครับคุณค้าเมื่อโตมานะครับเมื่อยังไม่โตเท่าไหร่นี่ก็ยังสวยเลยครับเพื่อนเพื่อนดูรากนี่คือเพชรบ้านนารากตะขาบนะครับเนาะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเกสรแลบครับพวกนี้เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเกสรแลบอยู่แล้วนะครับคุณขาเนาะสายพันธุ์ดั้งเดิมบ้างบางต้นก็จะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับเพื่อนเนาะใบใหญ่นะครับใบใหญ่ก็ใบสวยแบบนี้เลยนะครับคุณขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นดอกว่าเกสรแลบเป็นยังไงนะครับขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับดูตอนนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ